คือแม่นี่เขาขายอยู่ประมาณเท่าไหร่นี่สมัยตะกี้นี่
ตอนสมัยเอา2-3 ปีที่แล้วเนาะ
แม่นครับ
3 ปีที่แล้วงวดตัวนี้จะอยู่ประมาณ350,000
350,000
350,000
4 ปีที่แล้วนะพี่น้องนะ
ครับ 350,000
นี่ นะครับนี่เป็นงัวแดงเด้
อันนี้คือซื้อยานมมาในราคาวัวยานม350,000
โอ้ 7 เดือน350,000ยานมป๊าด
ใช่ใช่
แล้วถ้าแบบเนี้ยถ้าใหญ่ๆแบบนี้แล้วเกิดมีท้องด้วยอย่างเงี้ยสมัยก่อนเนี่ย
จริงๆผมเคยดิวขายไปภาคใต้อำเภอถลาง
ครับ
1,000,000แต่เขาด้วยเหตุแม่นี่แหละ
แม่นี่ ป๊าด สวัสดีครับเลาะเป็นเลาะมาแล้วพี่น้องนะครับเลาะเป็นเลาะ channel มื้อนี้นะครับ พาพี่น้องเลาะมาเบิง คอกงัวหรือว่าฟาร์มงัว พันธุกรรมเลือดร้อยนะครับของอำเภอกุดข้าวปุ้นนะครับ EG Ranch นะครับบ้านโนนสว่างนะครับตำบลโนนสว่าง อำเภอกุดข้าวปุ้นจังหวัดอุบลราชธานีนะครับมองนี่นะครับมีงัวเลือดร้อยนะครับหลายโตเลยนะครับพี่น้องนะครับเกือบเบิดคอกเลยพี่น้องนะครับเกือบเบิดคอกแล้วก็เป็นงัว ที่นำเข้ามาในช่วงตั้งแต่ งัวเป็นราคานะครับแต่ว่าซุมือนี้กะ ผ่านมาหลายปี นะครับต้นทุนนี่ก็คือขึ้นเบิดละนะครับแต่ว่าที่เหลือเนี่ยนะครับก็ยังเป็นงัวพันธุกรรมดีๆนะครับแล้วก็ มีแล้วก็คลิปนี้นะครับ มีโตเปิดราคาให้พี่น้องชาวงัวเฮาที่สนใจนะครับได้เอาไป ต่อยอดเรื่องของพันธุกรรมผู้ที่มักบรามันนะครับอยู่กับเจ้าของฟาร์มพอดีนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
EG Ranch
ครับ
โนนสว่าง
นนท์สว่างขุดขับปุ่นครับ
อยู่กับคุณ
เฮียจักรครับ
เฮียจักรเนาะ
ขุดขับปุ่นแผ่นคอนกรีตดีเฮงครับดีเฮงคอนกรีตนะครับ
อ๋ อก็คือ
ไปมาง่ายๆครับ
ไปมากง่ายๆเนาะเห็น
เส้นขุดขับปุ่นหนองผือ
แผ่นคอนกรีตก็คือแมนเลย
ครับแผ่นปูนแม่น
นะครับอยู่โนนสว่างนี่มีเจ้าเดียวเนาะ
ครับเจ้าเดียว
ครับ นอกจากเฮ็ดกิจการ แผ่นคอนกรีตขายวัสดุก่อสร้าง
ครับ
แล้วก็ยังรับเหมาก่อสร้าง
ครับ
แล้วก็อีกอย่างก็คือนี่ฟาร์มงัว
ฟาร์มงัว
เริ่มมาจากปีแล้วนี่
เขาปีที่4แล้วครับ
เข้าปีที่ 4
เขาปีที่4แล้วก็ เริ่มต้นเลี้ยง เลือดร้อยเป็นหลัก
โอ้เริ่มต้นเลี้ยง
ครับ
เลือดร้อยนี่เป็นหลักเลย
เป็นหลักเลยแล้วก็ ซื้อมาขายไปแต่ก่อน ก็จะมี แบบลูกคอกขายบ้างนะครับ
ครับ ก็คือแรกๆเนี่ยคือซื้อมาขายไปเลยแต่เป็นเลือดร้อยทั้งนั้น
คือซื้อมาแล้วก็มีหมู่สนใจในเฟซในหยังก็ขายต่อให้จังซี่นะ
โอ้เฮากะมีเอาลงเฟซนำแม่นบ่
แมนก็มีโตที่ แมนครับ
ชื่อเฟซ
ซื้อนิติพลครับ
นิติพลเนาะ
นิติพลคนในเฟซก็เจอนะครับ
อ๋อ ครับก็คือ
หรืออีกเฟซหนึ่งก็เป็น EG Land ก็เจอ ครับ
EG Ranch ก็ลงคือกันแม่นบ่
ครับอยู่ในเฟซ2เพจเนี่ย
กับซุมื้อนี้ยังเคลื่อนไหวอยู่เนาะเรื่องของงัวก็ดีนะครับนี่
ก็มีอยู่ครับ
เลี้ยงงัวมา4 ปีนะครับ ตอนนี้นี่เหลือติดคอกจักโต
ตอนนี้14โตครับ
14 โตหมายความว่าแม่พันธุ์
14 โตที่ ยังดูแลอยู่แต่ว่าก็เป็นงัวที่ยังขาดน้ำเลี้ยงแน่เพราะว่าช่วงนี้ก็ ว่าบ่ค่อยเป็นราคากับบ่ค่อยได้เน้น
ก็
บำรุงปานใดนะครับพอพยุงไปก่อน
บ่ค่อยได้บำรุงปานใด อ๋อขนาดพยุงไปก่อนเมื่อกี้คุยกันพี่น้องเบิดหัวอาหารเนี่ย มื้อละ 3 สอบ
วันละ 3 สอบ
มื้อละ3สอบ 3สอบก็1,200
แต่ล่าสุดหลังๆมานี่4 เดือน4 เดือนบ่ได้กินเลย
โอ้บ่ได้กินเลย
หญ้าสดทั้งนั้น
แต่ก็มีหญ้าสดมีเฟืองแม่นบ่
ครับมีเฟืองมีหญ้าสดแพงโกลานะครับ
แต่ว่าหัวอาหารนี่ก็ ช่วงหลังบ่ได้กิน
บ่ได้กิน
แต่ว่า
4 เดือนละ
4 เดือนแต่ว่าก่อนหน้านั้นเบิดหัวอาหารมื้อละ
กินตลอดทุกวัน
3สอบสอบละ 400 เพิ่นว่า
ตลอด4 ปีหัวอาหารไม่ขาดแล้วก็แต่ก่อนขายพร้อม
โอ้เมื่อก่อนขายพร้อม
<laughs> ขายพร้อมขายบ่แม่นว่าเนี่ยเอามาให้กิน ใครเพื่อนเพื่อนอยากได้ก็มาซื้อเอา
หัวอาหารก็ขายแม่นบ่
สินะครับ แม่น
แล้วก็เอามาให้หัวเฮากินนำ
แรกเริ่มตั้งแต่สมัยลูกน้ำดังๆขออนุญาตเอ่ยชื่อเพิ่น
ครับ
ลูกน้ำดังๆให้งัวกินอ้วนเร็ว
โอ้
<laughs> ซุมื้อนี้ อาหารหยังก็บ่ต่างกัน
อาหารหยังก็บ่ต่างกันว่าซุมื้อนี้เพราะว่าราคางัวมัน
มันราคางัวมันบ่
ก็ถือว่ามันลง
แม่น
มันตกต่ำเนาะมันก็เป็นช่วงๆไปนะครับ
ตกต่ำ แม่น
ช่วงแพงๆเนี่ยเป็นจั่งใดเฮาขายได้หลายบ่
ช่วงแพงขายถือว่าโซนนี้ถือว่าผมได้ขายดีที่สุด
โอ้
แม่น คนส่งก็เป็นพวกนี่แหละเสี่ยต้นส่งให้
อ๋อเสี่ยต้นเสี่ยโสภาฟาร์ม
โสภาฟาร์ม
โอ้ ช่วงแพงๆเนี่ย ราคางัวนี่ให้ผมถามเป็นความรู้กับพี่น้องเกษตรกรเฮาแหน่
ครับ ครับ
คือบรามันร้อยสีแดงตะกี้เนี่ยเอางามๆคือตัวนี้นี่เอานี่เลือดร้อยแม่นบ่นี่
ตัวนี้เลือดร้อยครับ
นี่ คือแม่นี่เฮาขายอยู่ประมาณเท่าใดนี่สมัยตะกี้นี่
ตอนสมัยเอา2-3 ปีที่แล้วเนาะ
แม่นครับ
3 ปีที่แล้วงวดตัวนี้จะอยู่ประมาณ350,000
350,000
350,000
4 ปีที่แล้วนะพี่น้องนะ
ครับ 350,000
นี่ นะครับนี่เป็นงัวแดงเด้
อันนี้คือซื้อยานมมาในราคาวัวยานม350,000
โอ้ 7 เดือน350,000 ยานมป๊าด
ใช่ใช่
แล้วถ้าแบบเนี้ยถ้าใหญ่ๆแบบนี้แล้วเกิดมีท้องด้วยอย่างเงี้ยสมัยก่อนเนี่ย
จริงๆผมเคยดีลขายไปภาคใต้อำเภอถลาง
ครับ
1,000,000แต่เขาด้วยเหตุแม่นี่แหละ
แม่นี่ ป๊าด
คือตกลงกันเรียบร้อยแต่เขาด้วยเหตุว่า
อ่า
มันก็เห็นเหตุผลของเขาเนาะเขาบอกว่าทางครอบครัวบ่พร้อม
โอ้
อันนี้ตกลงกันแล้วผมคืนมัดจำ
ตกลงกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ให้10,000
มัดจำด้วย
ผมคืนให้
โอ้
เขาอยู่ไกลเขาไม่ได้มาดูผมก็ไม่เป็นไรไม่ได้ซีเรียส
ครับ 1,000,000
1,000,000
ปุ้ยพี่น้อง
ตอนนั้นท้อง SG 111ก็ยังไม่ได้ถือว่าท้องนะ
ครับ
มันบ่ผ่าน
มันบ่ผ่าน
2 เดือน มันบ่ผ่านแต่ก่อนหน้านั้นคือแกจะเอาเลยนะแกไม่ได้ตรวจ1,000,000แกตกลงแล้ว
ล้าน เออ
ตอน มันบูมแห้งราคาบูมแมนครับ
มันบูมแห้งเนาะ ก็คือเฮาซื้อมาก็350,000แต่7 เดือน
แมน7 เดือน
แล้วปัตตานีเฮามา
ผมก็มาเลี้ยงอีกปีกว่า
ผสมหลอดผสมหลอดเนาะ
ผสมหลอด
ติดบ่ติดบ่ฮู้ตอนนั้น
ตอนนั้นหลอดละ13,000 SG 111ของแก๊กอ่ะ
แต่ว่า วางมัดจำกันแล้ว 10,000
เรียบร้อย
ซุมื้อนี้
โอนกลับคืนให้เราเนี่ย
ซุมื้อนี้ก็คือคันเฮาสิขายเนี่ย
ถ้าขายก็คือตอนนี้จริงๆแล้วถ้าขายแบบราคาถูกก็เสียดายงัว
อือฮึ
ก็เลยต้องเลี้ยงไปก่อนเอาลูกมันถ้าขายลูกมันตัวละ6
อือฮึ
7 หมื่น 8 หมื่น้
โอ ก็
ดีกว่าเราไม่ได้อะไร
ดีกว่าเอาทุนคืนเนาะ
เอาทุนขึ้นไปเรื่อยๆก่อน
เลี้ยงเอาลูกมันคันเป็น
แม่นครับ ถือว่ามาลดต้นทุนเรื่องอาหารลง
เออ
มาเอาหญ้า
ก็กินหญ้ากินเฟืองไปแต่ก็บ่จ่อยนะนี่
แม่นหญ้าทั่วไป เป็นหญ้าทั่วไป
บ่จ่อยนอกจากตัวที่ลูกมันกินนมมันก็จ่อยเป็นธรรมดาเนาะ
เนี่ยตัวนี้กินนมยังตัวเดียว
เออนี่ลูกกินนมก็จ่อยเป็นธรรมดา
ครับ ตัวนั้นก็เพิ่งยานมออกของลูก
ตัวนี้ก็เป็นเลือดร้อยคือกัน
เลือดร้อยครับสองคอก
โอ้
นี่ก็เลือดร้อย
ตัวนี้เป็น
ตัวนี้
สายเป็นจั่งใด
แคปชั่นเล็กๆ834
ครับ
เป็นลูกออกมาตัวนี้จะเป็นลูกของโจคิด 185 ลูกสาวโจคิด
ลูกโจคิดด้วย โอ้จักเดือนแล้วตัวนี้
185สิเข้าเดือนที่5
สิเข้าเดือนที่ห้า
แม่นครับ
สายเลือดดี
สายเลือดดี
สายเลือดดีสิเข้าเดือนที่ห้าอีก2 เดือนก็หย่านมได้ตัวนี้
ทั้งแม่ สายบนล่าง ครับ ผมว่าจะยาเดือนหน้าเนี่ย
โอ้หย่าเดือนหน้า
ครับแล้วก็จะอัดหัวอาหารต่อ
คือจะ โอ้คือจั่งซี่นี่
ตัวนี้ จะเป็นตัวโชว์เลยผมจะอัดไว้เป็นตัวรับแขก
โอ้ <laughs> เอา
เพราะว่าแต่ก่อนผมมีตัวรับแขกก็คือตัวนี้ตอนมาสาวๆ
เออ อ่า อ่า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 
ตอนซื้อมาใหม่ๆ
ที่เขาว่าให้ล้านหนึ่ง
คน มายึดแมนคนมาเบิ่งยัง
เออ ครับ
แล้วก็ผมขายไปอยู่ อำนาจเจริญ 550,000 ปี63 550,000ครับ
550,000 ป๊าดพี่น้อง
ลูกที่ผมซื้อมาขายไปเด้
อ่าอ่า
ผมซื้อมา 300,000 แต่ผมขาย 550,000
เออคือช่วงนั้นมันเป็นราคาใครก็อยากได้
ช่วงนั้นมันเป็นราคา
เออ
คือคนเฮาเนี่ยว่าง่ายๆว่า มักงัวอ้วน
อืม
มักงัวอ้วน
มักงัวอ้วนงัวพี่เนาะเออ
หนัง หนังหนาๆ
แล้วตัวนี้นี่
ตอนนี้ต้องอัดอาหารอีก
เฮา อัดอาหารแล้วเฮาสิขายบ่หรือจั่งใด
ถ้ามีคนสนใจผมก็จะขาย
ตอนนี้ก็ขาย
คือเก่าแต่ต้องเพิ่นยานมก่อน
อ๋อ แต่รอให้มันหย่านมก่อน อืมๆ
จึงจะอัดอาหารให้เพิ่น
ๆครับครับ ก็
แต่อาหารกินเป็นแล้วตอนนี้คือกินเป็นแล้ว
หย่านมนี่คืออีกเดือนหนึ่งหย่านม
อีกเดือนหนึ่ง
แล้วเฮาก็ต้องอัดอาหารให้เพิ่นอีกเดือนหนึ่ง
แม่นครับ อัดอาหารให้เพิ่นบวมขึ้นมาจักหน่อย
เฮา ช่วงมันบ่เป็นราคาจั่งซี้เฮาขายอยู่ประมาณเท่าใดนี่
ตอนนี้ถ้าผมอัดอาหารขึ้นผมจะตั้งไว้อยู่ที่ 150,000
150,000
แม่นครับ
แต่ว่าราคาได้บ่ได้ก็มาคุยกันคันอยากได้ก็มาคุยกันมาเบิ่งซะก่อน
มาคุยกัน หรือจะเอาไปอัดอาหารเอง
เออ เออๆ
ก็มาคุยกันแต่ตัวนี้เป็นตัวที่
โอ้
ถือว่าเป็นตัวที่สวยที่สุด
สิเอาไว้อัดอาหารโชว์ว่าซั่นเถาะอ๋อ
แม่นครับ
คือแต่ละ
งัวตัวนี้จะเป็นแปลกกว่าหมู่เพิ่นจะมีจอมอยู่ข้างหลังจอมขวัญเพิ่นสองอัน
อืม ครับ สองขวัญ
วัวปกติจะไม่มี
โอ้สองขวัญ
แม่นครับเพิ่นจะมีอยู่ท้ายแล้วก็อยู่กลาง
ครับ อืมเขาถือว่าเป็นขวัญมงคลบ่คันเป็นแนวนี้
แม่นครับ อันนี้คือผมเองนะผมถือโดยตัวผมเอง
อาๆ ปกติคนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็สิเบิ่ง
เพราะว่าเลี้ยงงัวมาหลายๆตัวนี่มันจะไม่มีแบบตัวนี้
ครับ นี่ก็ถือว่าเป็นสายเลือดดีเลยพี่น้องแม่เพิ่นก็นำเข้ามากะ
มันสายเลือดดี แม่นครับ 200,000 กว่า
200,000 กว่า
แม่น
พี่น้องอันนี้ก็อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งนี่
แต่ตอนนี้คือเพิ่นผอมแห้ง อันนี้เป็นลูกผสม
ลูกผสมบ่นี่
แม่นครับ
เป็นงัว F
ลูกผสมบ่ได้ตี F เลยตัวนี้
อ๋อบ่ได้ตี F เลยบ่
แม่นครับซื้อมานี่2
อ๋อ
ปีแล้วเพิ่นมาให้ลูกเถิกสองเถิกแล้ว
โอ้ให้สองถึกเลย
แม่น <laughs> นี่ล่าสุดเพิ่นนี่
<laughs> คือมักถึกแท้นี่เป็นงัวลูกผสมบ่ได้
เออ
จด F บ่ได้ตีตายอย่างเด้อพี่น้องเด้อซื้อมา2
อา
ปี ให้ งัวให้ลูกตัวผู้สองตัวนี่ตัวนึงแม่นบ่
นี่ลูกมันนี่ลูกตัวล่าสุดมันนี่
อีกตัวนึงเด้
ตัวหนึ่งขายไปแล้ว
โอ้ตัวนึงขายไปแล้ว
ขายไป 25,000
โอ้ขายไป25,000 เอ้า
ตัวใหญ่
แล้วแบบนี้นี่ขายเท่าไหร่นี่ตัว
ตัว
เกิดมีชาวบ้านอยากได้ไปคุ้มฝูงไปอะไรอย่างงี้
อ๋อถ้าอยากได้ก็10,000ครับ
10,000
ครับ ตัวละหมื่น
<laughs> ลูกตัวไหนของงูบ่
ตัวนี้จะเป็น KF 31
ลูก KF31
ครับมันเป็นลูกไอ้ ตัวที่สองของแม่เมื่อกี้นี่
โอ้ 10,000 มันคือตัวใหญ่แท้ละพี่น้อง
<laughs>
แล้วลูก KF31 นั่นบัดตอนนี้
บ่ขายแพง มาเอาครับมาเอา
ลูกมาเลยใช่ไหมไม่ใช่หลาน KF นะ
เป็นลูกมันเลยครับ
เป็นลูก KF เสียบหลอด KF ว่าซั่นเถาะ
ใบผสมมันยังมี
โอ้ใบผสมยังมีแล้วแม่มันเด้
แม่น แม่เพิ่น หมายถึงว่าตัว
คันมีคนอยากได้นี่
อ๋อ ตัวนี้ถ้ามีคนอยากได้มาเอาครับแม่ลูกก็
จอยๆ
จักสิว่าส่ำใดล่ะ
เอาลองเว้าสู่ฟังเพราะว่ามันงามแหมพี่น้องโค้งมันได้นี่
<laughs> อันนี้มันเป็นเกรดงัวเลือดร้อยเลยทรงมันเป็นงัวเลือดร้อย
คือหุ่นมันได้
แต่ว่าก็คือ
เนาะ
บ่ได้ตี F ตอนแรกจุดประสงค์จะมาตี F
ครับ
แต่เพิ่น ท้องพอดีจับตีบ่ได้
โอ้คัน
ย้านเพิ่นเสีย
F นี่ประมาณ F ใดแล้วที่เฮาพอสืบได้
ตอนมาตอนนั้นก็ต้องเป็น F1 ครับ
ตอนเป็น F1 อะไรเป็น F1 หมดเนาะ
แม่นครับลูกเพิ่นนี่ตรงตัวเมียก็ต้องเป็น F2 แต่นี่เพิ่นได้ลูกชายทั้งสอง
เอาลูกมัน10,000แม่มันเด้
เออ
12,000
<laughs>
เขาซื้อมาหลายวันไหนนะให้ถามเป็นความรู้เลย
ตั้งราคาให้ผมแหน่ <laughs>
<laughs> เอาถามเนี่ยสิขายบ่ตัวนี้เอา
ขายครับถ้ามีคนมาซื้อขาย
เท่าใดเว้ามาเว้ามาเว้ามาพี่น้องเฮาท่าฟังอยู่ได้เดี๋ยวนี้
ฮะ
ราคา
ผมก็บ่รู้ว่าตลาดเนาะว่าสิเป็นเท่าใดเนาะเอาจริงๆผมบ่รู้ราคาตลาดเลย
เฮาก็บ่ค่อยได้ติดตามราคาปานใดเนาะ
เพราะว่าบ่ได้เข้าในวงจรของพ่อค้าเลย
โอ้สมัยตะกี้ก็มีแต่คนมาให้
แม่นครับ
มักก็เว้าราคา
มักก็เว้าราคา
ถือกันก็เอาไป
แต่ แม่นแต่ให้ตั้งขายนี่คืองัวตลาดผมบ่รู้เลยอันนี้บอกตรงๆว่า บ่มีความรู้ในด้านตีราคาตลาดงัวตลาด
เอาจังซี่เอา เกิดมันได้ลูก เป็นงัวสาวมาเลยแม่นบ่
ลูกตัวที่สอง แม่นงัวสาวมาเลยครับมาอยู่บน
ได้ลูกสองตัว
ลูกสองตัว
เอาเกิดเขาอยากได้ให้โทรมาถามดีกว่าเอา
โทรมาถามดีกว่าครับ
เบอร์โทรครับ
แล้วก็มาเบิ่งเบอร์โทร081ครับ
081
997
997
1616
1616พี่น้อง
ครับ
คันอยากได้ก็ลอ
มาเบิ่งเอาไป
งมาเบิ่งเอาเด้อ
ปั้นมันก็สิงามอยู่เพราะว่า
ราคาเฮียเราก็คือสิบ่เว้า
ทุนสูง เพราะว่ามัน
แพงปานใดเพราะว่าซื้อมากก็บ่แพงปานใดมั้งตัวนี้เนาะ
ว่าศูนย์เขาเตรียมจะเฮ็ด F1 แต่ผมบ่มีเวลาเฮ็ดมันมาถูกท้องพอดี
ครับครับ
ก็เลยปล่อยมัน ลูกยังบ่หย่านมเนี่ยผมเพิ่งหย่าไปนี่บ่ได้พอ2 อาทิตย์ซ้ำ
แล้วก็ตกมากอะงัวบ่เป็นราคาพอดีเนาะตอนนี้เนาะครับนี่
แม่น แต่
ก็เอาพี่น้องจังโทรมาถามเอาเด้อหรือโทรถามทางก็ได้แล้วเข้ามาเบิ่งเอานะครับนี่
F2
ตัวนี้ F2 ตีเป็นEG บ่
EG Land
EG แล้วใช่ไหมนี่เอา EG แล้วใช่นี่031นี่
ครับ ลูก KF31
ลูก KF31 F2 ตัวนี้นี่เกิดที่ฟาร์ม
กำลัง เกิดที่ฟาร์ม
เกิดที่ฟาร์มใช่ไหม
ครับเกิดที่ฟาร์ม
ตัวนี้ก็แบ่งเหมือนกัน
แบ่งคือกัน
ราคา
ตอนนี้ต้องตรวจท้องก่อนถ้าตรวจท้องนี่ก็จะอยู่ประมาณ 50,000
ประมาณ50,000เนาะ
ครับ
เฮาผสมตัวใดไว้ล่ะนี่
ผสม เดี๋ยวนะผมตอนนี้ใส่หลอดเหลืองของอย่างเนาะทูบดอ933
อู้
ทูบดอ
ใส่งัวดีอีกต่างหาก
แม่น
F2 แต่ว่าพัฒนาให้เป็น F3
ถูกต้องครับ แต่บ่ได้ใส่แยกเพศให้เพื่อนเพราะว่าแยกเพศหมด
เอาไป
ปกติก็คือเอาแยกเพศใส่อยู่แล้วงัว F เพื่ออยากพัฒนาต่อ
อีกอย่างช่วงนี้แยกเพศกับต้นทุนสูง
สูงครับ <laughs> น้ำเชื้อไม่ลดแต่ว่าราคาวัวลด
ใช่น้ำเชื้อไม่ลดแต่ว่าราคาวัวลด คือตัวนี้ถ้าตรวจท้องผ่านก็เพิ่นว่าไป50,000หรือจังใดก็จังคุยกันพี่น้องมาต่อรองเอา
มาต่อรอง
ถ้าตรวจท้องบ่ผ่านเพิ่นก็เว้าอีกราคาหนึงเด้บัดตอนนี้ เพราะว่ารู้สึกว่าตอนนี้
เพิ่งไปประมาณบ่ทันถึง40มื้อนะ
ก็จังโทรจังทักมาถามเอาเด้อพี่น้องเด้อ
หมอเบสอยู่ปทุมราชเพิ่นผสมให้
อืมครับนี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องงัว F2 แต่ว่าโค้งดีเนื้อหนังดีเหลือเกินสีดีเหลือเกินนะครับนี่
แม่นครับ
ราคาถ้าท้อง50,000หรือต่อรองได้บ่เกินความจริงนะบ่เกินความ
ต่อรองได้ครับ คืออยู่นี่มาอยากได้งัวมาเอาโลด
บ่เกินความจริง
อยากได้งัวมาเอาตอนนี้คือแบ่งให้ไปเลี้ยง
โอ้เอา
เพราะว่าตัวเองก็อยากเฮ็ดแนวใหม่แล้วมัน
ครับ
อันนั้นนะ
หรืออยากเหมายกคอกก็ได้
อยากเหมาก็มาเลย
มาคุยกันให้มาเบิ่งซะก่อนแล้วว่ะราคาถือกันก็ให้เบิดนะครับ นี่นี่
อันนี้ท้อง
งัวโบดนี่
เลือดร้อยท้อง
H F H F บ่
HFS
H O F F อ๋อคือว่า5
HFS ครับ01
ตัวนี้เขานำเข้า
ตอนนี้มันมาตอนนั้นผมเอามากับ175,000
จักเดือน ตอนเอามาจักเดือน
เอามาตอนนั้นอุ้มก็ได้ <laughs> ยานมก็คือ
ยานมก็อุ้มมาเลย โอ้เฮียกะคักเนาะตะกี้เนาะ
โอ้ยมันมากเนอตะกี้คือไปหาเอางัวแบบขันหูคือคู่มือนี่ไปซื้อแบบจังสีมาเลี้ยง
โอ้
ไปเร็วกว่า
แม่น
ไปเสียเวลาอยู่เป็น2 ปี
อ๋อ
ปีครึ่งจึงได้
เอางัวน้อยมาเลี้ยงแม่นบ่
แม่น
กว่าสิสมได้แม่นบ่
แม่น
สมแล้วก็จะออกอีก
ออกอีก8 9 เดือน
เกือบ3 ปีนะเอา3
3 ปี
ปีนะ
ปีที่4จึงมีลูกเห็นบ่ปีที่ 4
ฮู้ฮู้ไปเอาแนวนี้มา
ไปเอาแบบนี้นะครับ
หรือตีทองมาแห่งดีแม่นบ่
อีก 8 เดือนถ่าเลี้ยงลูกมันลดนี่
นี่ก็สมแล้ว
สมแล้วนี่
ตรวจหรือยังนี่
ตอนนี้ตรวจแล้วครับผ่านแล้วนี่
ผ่านแล้วแม่นบ่
แม่น
ผสม
ตัวนี้ผมจำหลอดบ่ได้เนาะเดี๋ยว
บ่เป็นหยังแต่มาคุยกับเฮียเอา
ผมเขียนบันทึกไว้แม่นครับ
คันมัก
เขียนบันทึกไว้อยู่
เออคันมักงัวโบดเลือดลอยนี่ เอามาแสนกว่า
แม่น
ราคาก็จะมาคุยกันพี่น้องเพอมันทองแล้วนํ
มันทองแล้ว
ขั้นอยากได้ขั้นถือใจนั่นมาเอาโลดมาเอาโลดมาคุยโลดโทรมาคุยโลดก็ได้นะครับนี่
ง่ายๆคุยง่ายๆอยากได้เด้ครับว่าซั่นมาเอาโลด
ก็
มีแบ่งไปเลี้ยง
มีหลายๆตัวคือจัง40,000เดียวนี่พี่น้อง
แต่โตที่ ถือว่า บ่ทันอยากแบ่งเนาะถ้าสมมุติว่ามีคนมาเบิ่งอยากถูกใจแฮงมีตัวที่มักก็คือตัวนี้ของเจ้าของคือจะยังคงไว้
นี่ โอ้จังใดก็จะเอาติดคอกไว้เนาะ
แม่นตัวนี้ แต่ถ้านั่นก็ สายเลือดเพิ่นใกล้เคียงกันพาสปอร์ตตัวเดียวกันแม่ลูกตัวนั้น แต่ลูกเพิ่นผสมของอเมริกากัปตันอเมริกาเนาะ280บ่
ครับ
เพิ่นจะออกไปโบสถ์ขาว
ตัวนี้ก็เป็นตัวเมียเนาะตัวนี้เขาเอาราคากันอะไรยังนี่
ตัวนี้ว่า60,000นะครับ
60,000โอ้ตัวนี้60,000เนาะ
แม่น
แต่ว่ามันเป็นงัวโบดเนาะใส่แดงก็ให้ออกมาแดงเนาะตัวนี้เนาะ
ครับใส่แดงก็แดงเลย
แม่นใส่แดงก็แดงเลยนี่พี่น้องเป็นงัวโบด คลิปหูดำมืดเลยนะครับพี่น้องครับคอขาดำเบิ่งเอาสิล่ะ นะครับ60,000แต่ว่าราคาก็บ่ทันตายโตเด้อพี่น้องเด้อคันมักอีหลีมาคุยกับเฮียเล่านะครับ
มาต่อรองได้
EG Ranch นะครับบ้านโนนสว่าง
กุดข้าว
ตำบลโนนสว่างอำเภอกุดข้าวปุ้นจังหวัดอุบลนะครับทาง ห่างจากกุดข้าวปุ้นมานี่5 กิโล
แม่
ตอนแรกผมว่าคิดว่า7 โลว่าแมน
5 กิโล
ผมเห็นโอ้5 โลขับรถข้าวเดียวนึงตอนนี้นะ
หลักกิโลที่5
หลักกิโลที่5นะครับก็เห็นคอนกรีตเห็นแผ่นคอนกรีตอยู่หรอก เห็นห้าน
ไปที่
ขายอุปกรณ์อยู่
ครับดีเฮงคอนกรีต ครับไปที่ OA ใหญ่หันติดทางเลยอยู่สายมือ
นั่นล่ะก็โทรถามมา 0
81
81
997
997
1616
1616นะครับเฮียจักรนะครับ EG Ranch นะครับหรืออยากได้แนวนี้นี่พี่น้อง มีงัว
เอาไปเป็นพ่อพันธุ์
พื้นบ้านอยู่เอาไปปล่อยคุ้มนะเฮียเนาะ
คุ้มฝูงได้
นี่โค้ง
สบาย
เอาไป
อีกปีหน้านี่
ฝูงนี่ห่วย
สูงสูงท่วมหัวแล้วนี่
แมนครับนี่มีจักตัวครับงัวเถิกตอนนี้
เถิกมีอยู่สองครับ
อ้าวตัวนี้อีกตัวนึง
ถ้าเอาเลือดร้อยไปคุ้มฝูงก็ได้นะ
อันนี้เลือดร้อย โอ้
เลือดร้อยลูกไก่การเมือง3354
นักการเมือง
3354ครับ
ลุงเช่าวะ
สุดรอเลยนี่
เห็นบ่
เช่าฟาร์ม
ลุงเช่าฟาร์มเนาะ
ครับ
นี่จักปีครับนี่
ตัวนี้จะเข้าปี2
ซื้อเข้าปี2
แม่น
แม่ก็เลือดร้อยแม่นบ่
แม่นครับนั่นแหละไอ้ตัวขาวเนี่ย
อ๋อแม่ตัวขาว
นี่ลูกคนเนี่ย
แล้วเขาว่าราคาจังใดนี่
ตัวนี้ งอเถิกเนาะ
ครับ
มันจะสิบอกราคาแนวไหนละ มาเบิ่งมาเบิ่ง
คันเว้า ให้นายฮ้อยเขาก็ตีเป็นเนื้อ
แม่นเขา
ต้องเอาคนที่อยากเอาไปคุ้มฝูงเอาไปเลี้ยง
แม่นครับเอาไปเลี้ยง
เนาะ
ขยายโครงสร้างงัว
เออนี่
ใส่ตัวนี้ได้
ราคากับบ่ปานใดดอกมาก
บ่แพงครับ
อีกอย่างมันก็บ่ได้แดงแบบ
<laughs> บ่
ชาวบ้านอีสานนี่เอออีสานนี่มักว่าแดงเนาะ
มันบ่แม่นงัวแดง งัวแดง
แม่น
เอาน้ำ
ออกมาจำปาเนี่ยออกมา
แม่น
คือสีออกบนๆเนี่ยก็บ่มักเด้
มันจังไดล่ะสายเลือดอีสานมันมักงัวแดง ถืกหรือแพงแดงไว้ก่อน มันก็แม่นของเขา
ขอบคุณเฮียจักรหลายๆ เด้อที่พามาเบิ่ง
ครับผม
ถึงแม้ว่ามื้อนี้สิบ่พร้อมปานใดเนาะ
แม่นๆๆ
เฮาก็จับจูดกัน
แม่น
เฮียก็ไปธุระ ผมก็มารอ
บ่ได้นัดกันไว้
บ่ได้นัดกันไว้นะครับ ก็เอาไว้
เดี๋ยวรอบหน้าอาจสิ
แม่น
เดี๋ยวถ้ามันสะอาดสะอ้านขึ้นหน้าแล้ง เดี๋ยวค่อยสิ จั่งใหม่อยู่ว่าสิรีโนเวทมันใหม่
จั่งทักหากันเนาะ
แม่น
แล้วก็เหลือจักโตหรือมาถ่ายคลิปแล้วมีผู้ใดเอาไปมัน
แม่น
ออกไปจักโต แต่ว่าก็บ่คอกก็ว่าคอกก็บ่ขาดงัวแม่นบ่เฮีย
บ่ขาดครับ
บ่ขาดเนาะ
ก็มีอยู่ตลอด
จั่งใดเฮาก็เก็บไว้อยู่พวกเลือดร้อยแพงๆ ที่เฮาซื้อมา
แม่น อันนี้หญ้าที่ปลูกนี่ก็เตรียมเพิ่น
นี่ปลูกหญ้าไว้ป้า
แพงโกลาขึ้น อย่างอื่นขึ้นไปท่วมแล้ว
จริงๆ เฮ็ดเป็นระบบดีเนาะแฮงเนาะ
ครับ แล้วก็เฮียเนาะ ข้างใน อ๋อ ข้างในก็จะเป็นมีแพงโกลา หลังบ้านสวนไปนี่เป็นแพงโกลาข้างใน
เฮ็ดเป็นระบบไว้ดีแฮงพี่น้อง
เพียงแต่ ที่นี่จะเป็นสวนหญ้าทั้งพุ่นนำ
ครับ
ทั้งพุ่นนำ
เพียงแต่ว่ามาช่วงนี้มันบ่เป็นราคา
แม่น
แล้วก็มันก็ถือว่าค่าใช้จ่ายในฟาร์มสูงแฮง
ต้องลดต้นทุน
ลดต้นทุนก็คือเฮาก็มีจริงๆ ว่ามันก็กินหญ้านั่นแหละเนาะ กินไปเรื่อยๆ กินเฟืองกินหญ้าไปเรื่อย มันก็บ่จ่อยได้แบบนี้
บ่จ่อย มันก็
เพราะมันปรับตัวได้แล้ว
พยุงตัวของมันไป
ตัวเฮียน่ะไปเลี้ยงหัวอาหารมัน
แม่น
มันกำลังปรับโครงสร้าง มันปรับตัว
คือเขาเคยกินตั้งแต่น้อย เขาต้องกิน
นั่นล่ะ
ต้องกิน มื้อใดมื้อหนึ่งก็ต้องกิน ถ้าบ่กินบาดเขาก็ต้องวูบลง พอก็ต้องดึง
บ่เป็นหยัง อีกหน่อยมันก็สิ
แม่น
ปรับตัวของมันไปเองเนาะ อยู่ตัวแล้วก็
แต่ว่าในความคิดเจ้าของนี่ แล้งนี่สิรีโนเวทมันใหม่ หมายถึงว่าสิจัดการระบบคอก ครับ ผมจะโละคอกออก แล้วก็ให้ส่วนงัวน้อยที่อยู่นำกันเลย
โอ้
ผมจะปล่อย ครับ ปล่อยแล้วก็จั่งสิมาอัดอาหารพวกงัวน้อย ให้มันอ้วนขึ้น
เอาไว้ เอาไว้
แม่น
เวลานั้นผมสิมาหาเฮียใหม่เด้อ
ได้
เนาะ
ครับ
ขอบคุณหลายๆ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคน
ขอบคุณครับ เด้อ ขอบคุณครับ
นะครับ อยากได้งัวงามนะครับ อยากได้งัวเลือดร้อยพันธุกรรมดีพี่น้อง หลายโตราคาบ่แพงนะครับ ทักหาเฮียจักรได้เลยนะครับ
ใต้แสน มาโลด
ใต้แสนมา <laughs> ใต้แสน
บางตัวใต้ 50,000 อีก
<laughs> ขอบคุณครับ พ้อกันคลิปใหม่ครับพี่น้อง สวัสดีครับ